น้อมกราบ นมัสการท่านสมณะที่เคารพอย่างสูงค่ะ น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง น้อมกราบคารวะคุณรู้ทุกท่านที่เคารพอย่างสูงและเจริญธรรมพี่น้องหมู่มยีทุกท่านค่ะ วันนี้พี่ตาล จะมาขอ รายงานสภาวะการบ้านเกี่ยวกับพ่อความคืบหน้านะคะ คือเคารพและศรัทธาพ่อให้เหมือนท่านเป็นครูบาอาจารย์ของเราอะค่ะ แล้วก็รายการมื้ออาหารเดี๋ยวขอรายงานคุณรุ่นนะคะว่า กิน3มื้อไม่จุบจิบก็มีหลุดไปวันเสาร์เพราะว่าพี่ตาลไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้ายันกลับถึงบ้านเกือบเที่ยงคืนค่ะวันนั้นค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอส่งการบ้านเรื่องพ่อนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ คือว่า เราไปโรงพยาบาลเอกชนในตัวจังหวัดนะคะโรงพยาบาลใหญ่ เราไป ทำ CT สแกนเนื่องจากอาการไอของพ่อค่ะพ่อไอมาน่าจะ3เดือนจะ4เดือนแล้วค่ะแล้วก็มีไปนอนโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะตอนช่วงที่ เดือนที่แล้วค่ะ แต่ว่าอาการไอก็ไม่ดีขึ้นหลังจากที่กลับมาเราก็เลยตัดสินใจ ไป CT สแกนกันค่ะ ทีนี้ผล CT สแกนคุณหมอออกมาค่ะ คุณหมอท่านสงสัยว่า พ่ออาจจะมีอยู่2โรคที่เป็นก็คือถ้าไม่วัณโรคปอดก็เป็นมะเร็งปอดอะค่ะ พอพี่ตันได้ยิน หมอพูดอย่างนั้นนะคะพี่ ก็อ่านใจตัวเองอะค่ะว่ารู้สึกยังไงก็ตกใจอยู่นะคะคุณรู้ ตกใจตอนนั้นมันก็ ยังคิดอะไรไม่ออกหรอกค่ะตอนที่ได้ยินแต่ว่าก็อ่านใจตัวเองนะคะว่าเราทุกข์หรือเปล่ามันก็ทุกข์นะคะคุณรู้แต่ว่าถ้าเทียบกับเมื่อก่อนตอนที่ แม่อะค่ะที่ตอนนั้นที่พี่สาวโทรไปบอกตอนที่พี่ตันทำงานเกี่ยวกับแม่นี่แหละค่ะตอนนั้นแม่ก็ยังไม่ได้เป็นนะคะแต่ว่าหมอบอกสงสัยอะ อันนั้นคือ ทุกข์แบบไม่ได้นอนทั้งคืนทั้งวันเลยค่ะนั่งกุ้มใจยันสว่างอะค่ะแต่ว่าพอมาอ่านใจตัวเอง พอเราได้ยินแบบเนี้ยเราทุกข์หรือเปล่า มันก็ทุกข์นะถ้าพ่อผลออกมาจะเป็นมะเร็ง แต่ว่าพอเราพิจารณาอีกที แต่ตอนนี้พ่อยังไม่ได้เป็นมะเร็งนี่ผลก็ยังไม่ออกมาแล้วเราจะทุกข์ทำไม ก็มองไปดูพี่สาวกับพ่อนะสองท่านนั้นท่านก็รู้สึกแย่แล้วที่ได้ยินหมอพูดอย่างนั้นนะแล้วเราจะไปร่วมแย่กับท่านอีกคนเหรอพี่ตาลก็คุยกับกิเลสของตัวเอง ได้ประมาณนี้ค่ะคุณรู้ ก็ ไม่ได้อ่านใจอะไรมากไปกว่านั้นนะคะคือว่ายอมรับค่ะว่า ใจก็ยังมีกังวลอยู่ค่ะแต่ว่าสังเกตกิเลสตั้งแต่มัน รู้เรื่องของพ่อกลับมามันปฏิบัติกับพ่อเหมือนครูบาอาจารย์เลยค่ะมันไม่ขัดใจไม่อะไรพ่อแล้วมันก็ทำทุกอย่างเอื้อพ่อสิ่งไหนที่ พ่อสะดวกก็จะอธิบายให้พ่อรู้ทุกอย่างว่าอะไรอยู่ตรงไหนถ้าจะออกไปข้างนอกก็จะบอกพ่อทุกอย่างสิ่งที่เตรียมไว้ให้ หรือว่าอะไรยังไงต่างจากเมื่อก่อนที่เวลามันจะไปไหนบางทีมันก็ไม่บอกพ่อนะคะว่ามันจะไปไหน ทำอะไรไปให้พ่อกินไว้ตรงไหนบางทีมันก็ไม่บอกพ่อกลับมาบางทีพ่อก็ไม่ได้กินค่ะเพราะว่าพ่อไม่รู้อย่างเงี้ย ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้แต่ว่าก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะไม่รู้ว่ามันยอมจริงๆหรือว่ามันยอมเพราะว่า มันได้ยิน ข่าวร้ายจากคุณหมอค่ะคุณลุค่ะก็ขอส่งการบ้านรายงานประมาณนี้นะคะแล้วพรุ่งนี้พี่ตาลจะมารายงานมื้ออาหารค่ะคุณลุกราบขอสัมมาทิฏฐิจากท่านสมณะคุณลุและหมู่มิตรด้วยค่ะสาธุค่ะ
นะสาธุ ทุกใจ ถ้าพ่อ
ใช่
ไม่เป็นสองโรคนั้น
ใช่ค่ะคุณลุ
จะสุขใจว่างั้น
ใช่ค่ะ
หืม
ใช่ค่ะมันกิเลสมันคิดอย่างนั้นค่ะ มันแล้วมันก็พูดด้วยนะว่าภาวนาขออย่าให้พ่อเป็นนะ มันบอกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองใหม่มันจะไม่เหือรือกับพ่ออีกมันบอกว่าขออย่าให้พ่อเป็นโรคร้ายสองโรคนั้นนะคะมันพูดอย่างนี้ค่ะคุณลุ
ตั้งจิตไว้ผิดมันก็ผิดอ่ะ ถ้าตั้งจิตแบบนี้ ถ้าพ่อเป็นสองโรคนั้นแล้วเป็นไงอ่ะ
มันก็จะทุกข์ค่ะคุณลุค่ะ
มันก็จะทุกข์เห็นไหม ถ้าตั้งจิตไว้ผิดเนี่ยคนทั่วไปจะตั้งจิตแบบนี้
ค่ะ
อย่าให้เป็นอะไรเลย ในความเป็นจริงเป็นไปได้ไหม
ในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้ค่ะคุณลุค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะพ้นทุกข์อ่ะ
ถ้ายังคิดอย่างนี้อยู่ก็ยากที่จะพ้นทุกข์ค่ะคุณลุ
เราก็ตั้งจิตใหม่สิ พ่อจะเป็นอะไรจะได้รับอะไร ก็เป็นไปตามวิบากดีร้ายของพ่อ ส่วนเองไม่มีสิทธิ์ไปคาดหวังว่าพ่อต้องไม่เป็นสองโรคนี้ เองจะไปเอาสุขจากการที่พ่อไม่เป็นสองโรคนี้ หรือต่อให้พ่อเป็นอีกโรคหนึ่งที่ไม่ใช่สองโรคนี้เองก็ทุกข์อยู่ดี เองเป็นอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณลุเป็นแบบนี้มานานแล้วค่ะ
เพราะเองหวัง
คุณลุ พี่ตาลขอโอกาสตาลก็คุยเหมือนที่คุณลุบอกนะคะแต่ว่าพี่ตาลมาชั่งใจแล้วกิเลสมันก็ยังกลับมากังวลเหมือนเดิมค่ะคือว่า พี่ตาลอ่านกิเลสตัวนี้ไม่ลงอะค่ะคุณลุค่ะ
อ้าวอย่าไปบังคับให้มันลงสิ เราสอนมันไปเรื่อยๆขนาดพุทธเจ้า ท่านก็ยังต้องตายเลย แล้วพ่อเรา พ่อเองอะ สอนมันอะ พ่อเองก็ยังกินเนื้อสัตว์อยู่ ท่านก็ยังผิดศีลอยู่เยอะแยะเลย พระเจ้าสอนไว้แล้วนี่ว่า คนผิดศีลมันก็นำทุกข์มาให้ เองจะไปอยากให้ ท่านได้สุขเกินบารมีท่าน ได้ยังไง พี่ตาลต้องสอนมันไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ไปบังคับให้มันตายให้มันยอม พอมันทุกข์มาใหม่ก็สอนใหม่ พอทุกข์มาใหม่ก็สอนใหม่ พอทุกข์มาใหม่ก็สอนใหม่ ไม่ใช่บอกโอ๊ยทำไมยังไม่ตายทำไมยังไม่ตาย ไม่ใช่นะ
อ๋อค่ะ
กิเลสตัวนี้มันไม่ได้ยอมง่ายๆ มันจะวนให้ทุกข์อยู่นั่นแหละ วนมาก็สอนใหม่ วนมาก็สอนใหม่ มีใครในโลกนี้บ้างล่ะ ที่ไม่ตายให้มันตอบดูสิ มีไหม
ไม่มีค่ะคุณลูกค่ะตอนนี้พี่ตาลเริ่มมองเห็นแล้วค่ะใช่ค่ะที่คุณลูกพูดเป็นความจริงพี่ตาลบังคับกิเลสค่ะใช่คืออยากจะให้มันลงเพื่อตัวเองไม่ทุกข์แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่ทุกข์เพราะไปบังคับกิเลส ให้มันไม่ทุกข์ กิเลสจะไม่ทุกข์ได้ ไม่ใช่ด้วยการบังคับ กิเลสจะยอมด้วยปัญญา ด้วยความรู้ชัดเรื่องกรรมเท่านั้น ไม่ใช่ยอมว่าเอ็งอย่าทุกข์นะ เอ็งอย่าทุกข์นะ เอ็งอย่าทุกข์นะ พอมันทุกข์ เอ็งอย่าทุกข์ เอ็งอย่าทุกข์ ยิ่งทุกข์เข้าไปอีก เพราะมันเป็นการอัตตาที่จะไปตีตัวเอง หน้าที่ของเราคือพอมันทุกข์มาด้วยเงื่อนไขอะไร สมมติทุกข์ด้วยเงื่อนไขถ้าพ่อเป็นสองโลกนี้เราจะทุกข์ เราก็สอนมันใหม่ สีเลนะสุคติงยันติ ศีลนำสุขมาให้ แต่ถ้าองค์ประกอบนั้นไม่ใช่สมบัติพ่อ ท่านก็ไม่ได้รับ แต่ถ้ามันจะเป็นสมบัติของพ่อ ท่านก็ต้องรับ แล้วเมื่อไหร่เองจะพ้นทุกข์ล่ะ ถ้ารอให้พ่อไม่ป่วย มันเป็นไปไม่ได้ เองโง่เท่านั้นแหละ ที่เองจะไปเอาสุขน้อยๆ จากการที่พ่อเราไม่ป่วยสองโรคนั้น เป็นไปไม่ได้ พระเจ้าตรัสไว้แล้ว อยากได้ของดีก็ต้องให้ของดี แต่ถ้ามาในเมื่อ พ่อเองก็ยังเบียดเบียนชีวิตสัตว์ พ่อจะได้ของดีอย่างที่เองคาด ก็เป็นไปไม่ได้อีก สอนมันไปเรื่อยๆ สอนมันเรื่อยๆ มันจะมีปัญญามากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น แล้วความทุกข์ในใจเราที่มันอยากได้สุขที่ไม่มีนั่นน่ะ มันจะค่อยๆฉลาดขึ้น ฉลาดขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปบังคับมันว่า มันต้องไม่ทุกข์ เอาเงื่อนไขที่มันทุกข์มาสอนมัน โพธิสัตว์แต่ละรูปในโลกใบนี้ ท่านก็ยังป่วย หลวงปู่ก็ยังป่วย ยังไอ เอ็งเป็นใครวะ เข้าใจยังเองจะไปบังอาจ อยากให้พ่อไม่ป่วยสองโรคนั้น เองบังอาจมากไปไหม
บังอาจมาก
เองมีบารมีเกินกว่าหรือไง เกินกว่าพระเจ้าเกินกว่าโพธิสัตว์หรือไง บารมีเองมากขนาดไหน
ไม่มีบารมีสูงเหมือน พระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ค่ะค่ะใช่ค่ะคุณรู้ทุกชีวิตเกิดมาก็ต้องตายเหมือนกันค่ะคุณรู้ค่ะ
ไม่นี่คือสอนมัน ถ้าเองอยากได้สุข ถ้าพ่อไม่ต้องป่วยไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องตาย เกิดกี่ชาติอะไรเองจึงจะได้ไม่มีทางได้เลย พุทธเจ้าท่านให้สอน เอง ท่านไม่ได้สอนให้เองไปคาดหวังว่าคนอื่นต้องไม่ป่วยไม่ทุกข์ไม่ตาย ทุกสิบท่านก็สอนมาแล้วมันมีทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้คือทุกข์จากการป่วยจากการ ไอเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้แต่ทุกข์ใจที่เองไปอยากได้สุขน้อยๆน่ะมันเลี่ยงได้ ต้องสอนมันแบบนี้สิ สอนมันไป สอนมันไป มึงจะตายหรือไม่ตายกูมีหน้าที่บอกมึงอะ แต่ถ้ามึงอยากจะโง่อยากจะได้สุขแบบนั้นอีกมึงกูก็สอนมึงใหม่ ก็แค่เนี้ย นึกออกไหมพี่ตาล
นึกออกค่ะเพราะ พี่ตาลจะนำสมาธิที่คุณลูกให้ไปพิจารณาเรื่อยๆนะคะ ค่ะเพราะว่าพี่ตาลเองก็สอนกิเลสไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่พอได้สมาธิจากคุณรู้ตรงนี้ก็รู้สึกว่า มันดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันฮึกเหิมขึ้นในใจค่ะคุณรู้ค่ะ แล้วก็
ใช่
ค่ะวันพุธนี้ก็คงจะรู้ผลนะคะเพราะว่าวันพุธนี้หมอที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัดก็นัดส่องกล้องค่ะก็คงจะรู้ผลวันพุธนี้แหละค่ะ ค่ะพี่ตาลก็จะมารายงานความคืบหน้าค่ะคุณลูกค่ะ
เราเกิดมา เราเกิดมาเพื่ออยู่กับความไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ
ให้ได้อย่างผาสุกต่างหาก เกิดมาฝึก เพื่อให้อยู่กับความไม่ได้ดั่งใจอยู่กับทุกข์อย่างไม่ทุกข์ต่างหาก ไม่ใช่เกิดมาไปคาดหวัง ในสิ่งที่ มันต้องได้รับ และไม่อยากรับไม่ใช่นะ เกิดมาเพื่ออยู่กับความ ไม่สมหวังนี่แหละ ไอ้ได้ดั่งใจมันสุขน่ะ มันทำมาจนเก่งแล้ว แต่พอไม่ได้ดั่งใจแล้วมันสุขเนี่ย มันทำยากพุทธเจ้าจึงต้อง เอาทุกอริยสัจมาสอนคนไง ต่อให้ผลซีทีสแกนจะเป็นยังไง แล้วไงอ่ะ ก็เป็นโอกาสทองต่างหาก สมมุติพ่อป่วยสองโรคนั้นจริงๆก็ป่วยจริงๆเราก็จะได้เอาธรรมะ ไปสอนท่านไง พ่อตอนนี้เป็นอย่างนี้นะพ่อต้องคุณหมอบอกว่าพ่อต้องลดอันนี้อันนี้ดูนะ เราก็จะเป็นศิลปะให้พ่ออย่างน้อยๆคนเห็นทุกข์มากๆอ่ะคนมันจะกลัวตายอยู่แล้วคนไม่ลดกิเลส พอเขากลัวตาย ธรรมะจะเข้าไปตอนที่เขาเห็นทุกข์แหละ เขาจึงจะเห็นธรรม แต่ถ้าเราโง่ไปมัวแต่เศร้าเราจะไม่สามารถดึงพ่อขึ้นมาจากนรกนั้นได้ แต่ถ้าเรามีปัญญาเพิ่มศีลเห็นความจริงตามความเป็นจริง เราก็จะมีปัญญาให้กำลังใจพ่อสู้ๆนะพ่อนะ เดี๋ยวเรามาปรับพฤติกรรมด้วยกัน เพื่อรักษาคู่กันไป ก็ให้กำลังใจกันเท่านั้นเอง ไม่ใช่ทำลายกำลังใจตัวเอง เพื่อไปเอาสุขที่ไม่มี แล้วพอตัวเองทุกข์ ตัวเองก็ไปเพิ่มทุกข์ให้คนป่วย แล้วคนบนโลกใบเนี้ย ก็ทุกข์เพราะไม่อยากรับวิบาก ไม่อยากรับโลกที่ตัวเองจะต้องได้รับ จะหนีอ่ะ อยากจะหนีทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ไปเพิ่มทุกข์ที่เลี่ยงได้ ก็วนอยู่ในวัฏสงสารนี้อีกนาน ชั่วกับชั่วกัน อยากได้แบบนั้นตลอดชั่วกับชั่วกันหรือไง ทั้งพ่อทั้งลูกอ่ะ
ไม่อยากได้ค่ะคุณลุ อยากหลุดพ้นค่ะคุณลุแล้วก็ อยากให้พ่อเดินสู่เส้นทางธรรมะเหมือนเราด้วยค่ะคุณลุค่ะ
ถ้าเราอยากช่วยพ่อ การช่วยพ่อแบกหามบนบ่าบนไหล่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมันจะมีค่าอะไร มันก็มีค่าระดับหนึ่งที่ช่วยด้านรูปธรรม แต่การช่วยให้ท่านได้เห็นธรรมต่างหากเรา คนจะเห็นธรรมก็ต่อเมื่อท่านทุกข์ ตอนแม่พี่ขวัญป่วย พี่ขวัญรู้สึกว่า พี่ขวัญรู้สึกยินดี ไม่ได้ยินดีที่ท่านป่วยนะ แต่ยินดีที่ท่านน่ะ เอาธรรมะ ถ้าท่านไม่ป่วย ท่านไม่เอานะ แต่พอท่านป่วย ท่านก็พยายามฟังธรรม แล้วก็พยายามปฏิบัติตัว แล้วแม้กระทั่งตอนท่านจะตาย ท่านยังขอฟังธรรมะหลวงปู่ กับธรรมะอาจารย์หมอเขียวนะ ท่านบอกเอาธรรมะมาให้กูฟังหน่อย เนี่ยคือพี่ขวัญรู้สึกภูมิใจต่อให้โรคร้ายฆ่า เอาร่างแม่พี่ไป แต่พี่ขวัญรู้สึกภูมิใจตรงที่พี่ขวัญสามารถฉุดจิตวิญญาณของแม่ กับพี่กิฟต์อะสามารถฉุดจิตวิญญาณของแม่ ให้เขาเอาธรรมะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทำให้ใจเขาสงบสุขไปด้วย นั่นหมายความว่าเขาอยู่ในแดนพุทธภูมิแล้ว เขาจะไปได้ร่างใหม่ เขาจะหนีจากดินแดนพุทธภูมิไม่ได้ เพราะเขาจิตวิญญาณเขามาสู่ปลูกฝังในดินแดนพุทธ พอเขาเกิดใหม่ เขาก็จะอยู่ในดินแดนพุทธ แต่ถ้าคุณไปกลัวกังวลหวั่นไหว แล้วก็ไปใส่แต่ความกลัว แล้วเขาก็กลัว เขาไม่เอาธรรมะเลย คุณถีบเขาออกจากดินแดนพุทธภูมิไปสู่ดินแดนนรกอีกชั่วกับชั่วกัน คุณต้องใช้วิกฤตของการเจ็บป่วยนี้ ช้อนตัวเองขึ้นจากทุกข์ และจะมีปัญญาช้อนคนที่เรารัก ให้เขา สบายใจขึ้น พอเขาจะตายจะวางร่างวางขัน เขาก็จะไป แบบพุทธะ อันนี้สิมีค่ากว่าที่เขาไม่เป็นสองโลกนั้นเลย สองโลกนั้นเป็นตัวเชื่อม ให้คุณเจริญขึ้น ให้พ่อของคุณเจริญขึ้น คุณอย่าไปมองแค่โรคร้ายข้างนอกสิ คุณมองโรคร้ายที่มันอยู่ข้างในที่มันกินให้คุณกลัวให้คุณกังวลหวั่นไหวสิ มันเป็นโรคที่ติดไปทุกภพทุกชาติ ส่วนไอ้โรคร้ายมะเร็งหรือ วัณโรคเนี่ย มันติดแค่ชาตินี้มันก็ตายพร้อมร่างเรานั่นแหละ แต่ไอ้โรคกลัว ไอ้โรคชั่ว โรคโง่ โรคทุกข์เนี่ย มันไม่ได้ตายแค่ร่างที่นี้ตายนะ ต่อให้ร่างนี้ตายมันก็ต่อไปอีก คุณจะเอาโรคไหนล่ะ คุณจะรักษาโรคไหนล่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณลุค่ะตอนนี้ เข้าใจอย่างสุดซึ้งค่ะพี่ตาลจะ ทำเหมือนที่คุณลุบอกค่ะพิจารณาซ้ำๆซ้ำๆทำให้มากๆค่ะเกี่ยวกับ สัมมาทิฏฐิเรื่องนี้ค่ะคุณลุกราบขอบพระคุณคุณลุมากค่ะ
นะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องฟังอ่ะ พี่ปุ้ยก็เหมือนกัน คุณจะไปเอาเหตุการณ์ และแทนที่คุณจะช่วยช้อนตัวเองขึ้นในระหว่างที่เขายังป่วยอยู่เป็นโอกาสทอง เขาไม่ได้มีโอกาสป่วย ไม่ได้เกิดมาแล้วมาป่วยให้คุณล้างทุกข์นะ เขาป่วยให้คุณล้างทุกข์ในชาตินี้ เขาลงทุนเป็นจะเป็นปอดหรือเป็นวัณโรคหรือจะเป็นอัลไซเมอร์ เพื่อให้คุณขึ้นจากวัฏสงสารและดึงเขาขึ้นมา ไม่ใช่ไปทุกข์กับเขาไปทุกข์กับเขากับอาการป่วย คุณอย่าไปมองแค่เหตุการณ์สิ ให้มองเข้ามาถึงทุกข์ที่มันเลี่ยงได้ ใช้โอกาสเนี้ย โอกาสที่ต่างคนต่างอุตส่าห์ลงทุนเป็นโลก ใช้โอกาสนี้สอนกิเลสสิ สอนมันเข้าไป สอนมันเข้าไป มึงจะตายไม่ตาย กูมีหน้าที่สอนมึง ไม่ใช่ไปมองแต่เหตุการณ์ พอกระทบผัสสะปุ๊บ ผล CT สแกนออกมาปุ๊บ สมมุติพ่อเป็นมะเร็งปอด มันขึ้นมาใหม่ก็สอนมันใหม่ มันขึ้นมาใหม่ก็สอนมันใหม่ พอเราสอนมัน แล้วเรามีปัญญาเข้ามาแทนที่ แล้วเราก็จับมือพ่อ จะกอดกันก็ได้ มือพ่อ ผลเป็นอย่างนี้เราจะสู้ไปด้วยกันนะพ่อนะ เราจะจับมือไปด้วยกัน เราจะสู้เต็มที่นะพ่อนะ ผลเป็นยังไงไม่เป็นไร ให้เราสู้เต็มที่เราจะรักษาแบบนี้ด้วย เราจะปรับอาหารด้วยนะพ่อนะ เนี่ย โอกาสที่เขาทุกข์ เขาก็กลัวตาย เราก็ช้อนเขาสิ เนี่ย ไม่มีอะไรเสียหายเลย มีแต่เจริญ เจริญแล้วก็เจริญ อย่าไปมองแค่โรคสิ โอเคไหม?
โอเคค่ะครู
ได้
ค่ะ
เรื่องยาวเลยวันนี้นะคะ
สัมมาทิฏฐิ
ค่ะนิมนต์ท่านสมณะค่ะท่านสมณะเติมอีกไหมคะนิมนต์ค่ะ
ก็ไปทำใจเนาะ ให้น้อมไพรเย็น อย่าไปน้อมไพรทุกข์นะ
ค่ะท่านสมณะ
น้อมไพรเย็นไม่ใช่น้อมไพรทุกข์ ก็ยอมรับความจริงนั่นแหละไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวมันเป็นความจริงไง นะเกิดแก่เจ็บตายนะ เจ็บก็คือป่วยนั่นแหละนะ เกิดก็เป็นทุกข์ ป่วยก็เป็นทุกข์แก่ก็ทุกข์ ตายก็ทุกข์อีกอะไรเงี้ยก็มันเป็นธรรมดาไง ธรรมดาของชีวิตนะ แต่เราจะไปฝืนความเป็นธรรมดาไงนะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะมันไม่มีจริงนะมันเป็นไปไม่ได้จริงแต่เรา ก็ไปฝืนสิ่งที่มันเป็นจริงไม่ได้นะก็ นั่นแหละก็ทุกข์อย่างที่ว่า เพราะนั้นก็เป็นโอกาสเหมือนคุณลูกว่าแหละนะ พ่อหรือญาติพี่น้อง บุพการีป่วยนี่ที่จริงเป็นโอกาสของเรานะ โอกาสที่เราจะได้บำเพ็ญไง จะได้บำเพ็ญ จะได้เสนอธรรมะยา9 เม็ด นะ เป็นโอกาสนะ ทำให้เราไม่ประมาท ที่จริงมันเขาให้เราเข้าทางธรรมเลยนะ ท่านเจ็บป่วยนี่สอนเรานะสอนไม่ให้ประมาทนะ คนเราสุขภาพดีนี่บางทีมันไม่ใช่เรื่องดีนะพอสุขภาพดีก็เลยหลงระเริงประมาทว่าเรายังหนุ่มยังสาวอยู่ประมาทว่าเรายังไม่ได้ป่วยประมาทว่าเรายังไม่แก่เนี่ย ก็เลยไป สั่งสม กิเลสเยอะแยะแต่พอป่วยแล้ว มันจะมีสตินะมีสติแล้วมันจะ ไม่ประมาทนะ หลายๆอย่างนะแล้วก็จะได้ดูแลสุขภาพดีขึ้นเห็นไหม เนี่ยไม่แค่น้ำหนักขึ้นยังเห็นโทษเลยนะโอ้น้ำหนักขึ้นนี่ก็เป็นโรคอย่างหนึ่งนะ โรคน้ำหนักขึ้นนั่นแหละโรคอ้วนก็ว่าไป เอ้าเมื่อเป็นแล้วทำไงก็แสดงว่า เราใช้ชีวิตนะผิดพลาดไปแล้ว ก็จะได้ปรับตัวใหม่ไงไม่ได้ปรับใหม่ พลาดแล้วก็ปรับไปแต่ไม่ต้องไปอยากล่วงหน้าหรือแม้แต่อยาก ไม่อยากล่วงหน้าไม่ทุกข์ล่วงหน้าหรือแม้แต่ทุกข์ปัจจุบันก็ตามนะ เพราะว่าทุกข์ไปก็ไม่มีประโยชน์ไง นะ เพราะมันเป็นความจริง ถ้ายอมรับความจริงได้ก็ไม่ทุกข์หรอกนะ ทุกทางกายก็แก้ไปตามเหตุปัจจัยแหละแต่ทุกทางใจนี่ต้องนะ วางความยึดความอยากให้ได้ในทันทีในปัจจุบันนะ ก็สู้ๆไปเนาะซึ่งมันก็ไม่ง่ายหรอกมันต้องเหนื่อยธรรมดานะดูแลคนป่วย ไม่ <coughs> ไม่ธรรมดาหรอกนะ ต้องเหนื่อยแน่นอนแต่ว่าก็ให้เหนื่อยแต่กายนะใจก็ให้มัน เย็นๆร่มๆนะ ให้มันแจ่มใส นะ ให้คิดซะว่านี่แหละคือโอกาส โอกาสในการบำเพ็ญบารมี นะ ได้เป็นลูกกตัญญูไง ไอ้ลูกได้บำเพ็ญพ่อแม่ช่วยเรานะนี่ ช่วยให้ลูกได้บำเพ็ญนะ แล้วเราก็จะได้ช่วยท่าน แล้วท่านก็ได้ช่วยเราก็ช่วยกันต่างคนต่างช่วยกันแหละนะ อ่ะก็สู้ๆแล้วกันเนาะ
น้อมกราบขอบคุณท่านสมณะเป็นอย่างสูงค่ะ
อ้าวกราบขอบพระคุณค่ะอ้าวส่งกำลังใจกันเลยจ้ะเชิญ
ส่งกำลังใจให้น้องต้นตาลนะ ได้โอกาสตอบแทนคุณท่านแล้ว แล้วก็ต่อไปก็จะได้ไม่ต้องมาทำอาหารเนื้อสัตว์ไง มีโอกาสให้ท่านได้ขึ้นได้สูงขึ้น มีโอกาสให้ท่านได้ลดละเลิกเนื้อสัตว์ไปในตัวเลย โอ้ยดีเลยของดีของดี ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เป็นวิบากร้าย แต่มันคือวิบากดีนะนำธรรมะสู่ท่านเลย สู้ๆให้กำลังใจค่ะ น้องตาล
ขอสาธุค่ะ
ส่งกำลังใจให้อาต้นตาลค่ะสู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องต้นตาลนะคะสู้ๆค่ะ
ส่งกำลังใจให้น้องต้นตาลสู้ๆจ้า
ขอบคุณการบ้านอาจารย์นะครับ
ส่งกำลังใจให้อาจารย์ค่ะ
ใจน้องต้นตาลด้วยค่ะ
ส่งกำลังใจน้องต้นตาล
ค่ะ สู้ๆค่ะ
เป็นกำลังใจที่ต้นตาลค่ะ สู้ๆค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่าน
เป็นกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสู้ๆนะคะ
บึ้มบึ้มแล้วนะ
ค่ะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ไปต่อได้แล้วค่ะครูกราบสาธุค่ะ
อ้าว นี่แหละเนาะมิตรดีคือทั้งหมดทั้งสิ้นของการก้าวไปสู่การพ้นทุกข์ ช่วยเติมปัญญาให้แก้ปัญหาทุกข์ใจ แล้วก็จะไปแก้เหตุการณ์ได้เห็นไหม โพธิสัตว์ท่านฉลาดอ่ะ ท่านโอ้เอาธรรมะมาสอนแก้ได้ทั้งกายแล้วก็จิต กายก็คือเหตุการณ์ รอบนอกเราก็แก้ได้กายในเหตุการณ์กิเลสเราก็แก้ได้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเชื่อไหมมันไม่มีวิบากร้ายหรอกถ้าคนมีปัญญา วิบากร้ายไม่มี เลยต่อให้เราป่วยหนักขนาดไหน มันมีแต่ดีนี่แหละที่พระเจ้าตรัส บัณฑิตของท่านเนี่ยแม้ตกทุกข์ เห็นไหม แม้ตกทุกข์ ทุกข์ในเหตุการณ์ในเรื่องร้ายที่เผชิญ ก็ยังหาสุขพบ นี่แหละเป็นอย่างนี้แหละ ดังนั้นวิบากร้ายในโลกนี้จึงไม่มีในผู้ที่เป็นบัณฑิต ผู้ใดทำได้ก็จะได้สิ่งนี้ซึ่งประเสริฐและเลิศยอดที่สุด แม้ตกทุกข์ก็ไม่ทุกข์ แม้ตกทุกข์ก็ไม่ทุกข์สุขสงบสบาย ต้องขยันฝึก ผู้ใดทำผู้นั้นก็จะได้เป็นเรื่องๆไป